สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแซงทุกสถิติรายได้บุพเพสันนิวาสสองหลังเข้าฉายสามวันเปรี้ยงปร้างดังทั่วสยามนาทีนี้เรียกว่าไม่มีหนังเรื่องไหนฮอตเท่ากับบุพเพสันนิวาสสองที่เพิ่งเข้าโรงภาพยนตร์ฉายวันแรกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาโดยมีพระนางคู่จิ้นอย่างโป๊ปธนวรรธน์และเบลล่าราณีร่วมแสดงรับบทชวนฟินซึ่งภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองจะเป็นการเล่าถึงเรื่องราวหลังจากที่พี่หมื่นและแม่หญิงการะเกดนั้นกลับมาเกิดใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่ร่วมทุนระหว่าง จี ดี เอช และบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันกำกับการแสดงโดยปิ๊งอดิศรตรีสิริเกษมซึ่งเป็นการปลุกกระแสหนังไทยให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งทั้งนี้บุพเพสันนิวาสสองเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่สร้างปรากฏการณ์ในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ทำให้ผู้คนต่างหลั่งไหลกันมาดูภาพยนตร์ในโรงกันอย่างคึกคักจนทำให้รายได้เปิดตัวทั่วประเทศแรงพุ่งทะลุไปถึง ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทส่วนวันที่สองทำรายได้ทั่วประเทศอยู่ที่ เก้าสิบจุดเจ็ดสี่ ล้านบาทเรียกได้ว่าแซงทุกสถิติสองวันฉายล่าสุด สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า เพจ Facebook จี ดี เอช ได้เผยรายได้บุพเพสันนิวาสสองหลังเข้าฉายในโรงไปเพียงแค่สามวันมุ่งหน้าทะลุร้อยล้านแล้วโดยทางเพจได้ระบุว่าบุพเพสันนิวาสสองเดินหน้าส่งต่อความเริงร่ามุ่งสู่ทะลุร้อยล้านสร้างตำนานหนังไทยคว้าใจผู้ชมไปทั่วสยามสามวันฉายทำรายได้ทั่วประเทศหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านบาทท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ